คือสิว่ายังดอก
ตัดกล้วยตัดกล้วย ได้ต้นสตอ
นี่
โอ้ยมันสิเหลือเป็นแนวมันบ่ล่ะ
แบบ
มันต้องหดน้ำเนาะมันต้องหดน้ำซุ่มๆฉันว่า ต้อง
น้ำ
หดทุกมือทุกมือเอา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 ลมแล้วบัดนี้
ลมนี่ถือว่าหัวกันหดน้ำอยู่
<laughs> บ่ทันได้หอดกอกล้วยอยู่ลมแล้ว
ตายทาง
โอ้ ใบกล้วยคือมีแต่งามๆเหรอวะโอ้มันก็ตายยังสิล่ะยาย
เอาตายท้ายเบิด
ตัดทิ้งไง โอ้มันตาย
ดอกกล้วยที่สูงสูง
โอ้ยมันหลายดอกอยู่เด้นี่
สอง
อานาเวน
สาม
เพื่อนอะหนึ่งดอกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอัน
บอมันดอกกล้วย
ดอกกล้วยมันสุดแล้ว สองอัน
สามดอก
อานาเวน ไปเอาเสียมมาสับเอาดอกกล้วยไปหน่อย เอาไปกินกับขนมจีน
ยังได้ยังว่าอยาก
เดี๋ยวค่อยไปเอามาสับเอา ดอกกล้วย สระน้ำมีปลาหรือไม่
ตาย
เอาปลาอย่างมาปล่อยไปเลย
ตายเพี้ยน
โอ้ โอ้ หากล้วยแก่พี่น้องหากล้วยแก่
แค่กล้วย
หาแก่กล้วยหากล้วยแก่ หาบ้านเทียต้องเอาให้คุ้ม โหลดเด้อ คุณแลนไว้เถอะ
ไปไปอยู่
ได้อ่ะแก่แล้วบ่นี่
แก
แม่งคือบ่เห็น โอ้มันบังเนาะ
เอาไป เอาโลด
อ่ะมันมันแก่แล้วบ่มันก็เป็นเหลี่ยมๆอยู่
แกเลย
เอาไปใส่เราคนตัด แก่มาตั้งคนมาตัดเอาบ่
แกมันชุบแล้ว
โอ้ยได้สุกแล้วเดี๋ย ว้าสุกคาเคียแล้วเผื่อโอ้ยมันหน่วยยังสี่เองเนาะ มันมาเต็มตึงตะลึงตึงตึงสุกคาเคียแล้ว
เดี๋ยว
ตัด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 
ตัดทั้งใต้ตัดทั้ง
ระวังมันจะโงยทับหัว
มาตัด เอาตัดโลดดึงแกนบ่
<laughs>
คอยคอยเด้อ จะสับบัวเด้อ
จึ๊บ จึ๊บเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วจึ๊บ จึ๊บ ยึบยึบยึบหัวยาย
อันนี้
อุ้ย คุณหลอดจะไปยืนนี่ยัง
ถาม กูก็ว่าที่มาทางนี้ อยู่ตรงนั้น
โอ้ บ่
เอา
โอ้ย ก็ยังว่ายืนไปยืนฟัง
ตัดออก เอาก็วันที่ไปหุ่น
โอ้ย
เจ็บบอก เอานะ
นี่อย่างละหัก
นี่
มีด
ปะทะโอ้ย อันนั้นหมดเยอะ
นกกิน โอ้ยนกกินดอกนั่น
<laughs> นกกินแล้วขางนึงหัน เจ็บบ่ล่ะ
บ่ มันเจ็บแล้วเดี๋ยวนี้
แค่นี้ก่อนพี่น้อง